พระเจ้าบุเรงนอง ชนะใครในสิบทิศ พระเจ้าบุเรงนองหรือพระนามเต็มนะครับว่าพระเจ้าบุเรงนองกยอดินนรธา อาณาจักรของพระองค์เป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีอาณาเขตเนี่ยแผ่ไปถึงอาณาจักรล้านนา อาณาจักรล้านช้าง รัฐมณีปุระ และก็อาณาจักรอยุธยาครับ พระองค์เนี่ยถือเป็นหนึ่งในสามมหาราชแห่งพม่านะครับ พร้อมด้วยพระเจ้าอนรธามังช่อแห่งราชวงศ์พุกามนะครับ และก็พระเจ้าอลองพญาแห่งราชวงศ์คองบองครับ สถานที่หลายแห่งในพม่าปัจจุบันเนี่ยตั้งชื่อตามพระนามของพระองค์นะครับ พระองค์ยังเป็นที่รู้จักในประเทศไทยว่าพระเจ้าชนะสิบทิศครับ จากนวนิยายเรื่องผู้ชนะสิบทิศของยาขอบ และบุเรงนองที่ได้ฉายาว่าผู้ชนะสิบทิศเนี่ยชนะใครที่ไหนมาบ้างล่ะครับ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำครับทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast แล้วก็ทาง Facebook Fanpage และ TikTok ในชื่อคนติดเล่านะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาง YouTube ด้วยนะครับ ชมคลิปแล้วกดไลค์ในแต่ละคลิปด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งทีเดียวครับ เรื่องของพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยผมได้ข้อมูลจากเอกสารหลายฉบับทีเดียวครับ รวมไปถึงบทความในศิลปวัฒนธรรมเมื่อกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ พระเจ้าบุเรงนองเนี่ยพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น สิบห้า ค่ำครับในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าสิบแปด ครับ ก่อนพระเจ้าตะเบงชเวตี้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นครับ ความเชื่อของคนทั่วไปเนี่ยก็เชื่อว่าพระนามเดิมของพระองค์คือจเด็ดครับ อันนี้มาจากนวนิยายเรื่องผู้ชนะสิบทิศนะครับ แต่ว่าตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยพระนามดั้งเดิมของพระองค์เนี่ยจะออกเสียงว่าจะเต็ดนะครับ โดยแปลได้ว่าเจ้าปลวกไต่ครับ จะเนี่ยหมายถึงปลวกครับ เต็ดนี่หมายถึงไต่หรือว่าปลายปีนครับ และก็มีอีกหลักฐานที่ระบุว่าพระนามดั้งเดิมของพระองค์คือซีนแยทุนะครับ พระเจ้าบุเรงนองในนิยายผู้ชนะสิบทิศเนี่ยกำเนิดเป็นบุตรของสามัญชนที่มีอาชีพปาดตาลครับ แต่ว่าข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยพระองค์เนี่ยมีเชื้อสายกษัตริย์อยู่ในตัวนะครับ โดยเป็นบุตรชายของเมงเยสีหตูครับ สำเนียงพม่าเนี่ยออกว่ามินเยตีหตูครับ ขุนนางระดับสูงผู้หนึ่งของพระเจ้าแมงจีโยนะครับ พระราชบิดาของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ครับ แมงเยสีหตูผู้นี้เนี่ยเชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสถาปนาอาณาจักรตองอูนะครับ ร่วมกับพระเจ้าเมงจีโยครับ และก็ได้รับการอวยยศเป็นถึงเจ้าเมืองตองอูเมืองหลวงด้วยล่ะครับ ในวัยเยาว์เนี่ยพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยเติบโตมาพร้อมกับพระเจ้าตะเบงชเวตี้นะครับ แม้จะไม่ได้เป็นพระญาติกันโดยสายเลือดเนี่ยแต่ทั้งสองคนเนี่ยก็มีความผูกพันกันเหมือนพระญาติครับ เนื่องจากแมงเยสีหตูบิดาของพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยเป็นบุคคลที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยเคารพมากนะครับโดยมีฐานะเป็นถึงพระอาจารย์ที่ปรึกษาขุนนางคนสำคัญเลยครับ และก็มีสถานะอีกด้านเป็นพ่อตาของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ด้วยนะครับเพราะว่าบุตรสาวของเมงเยสีหตูก็เป็นมเหสีองค์หนึ่งของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ครับ และก็พระพี่นางของพระเจ้าตะเบงชเวตี้นามว่าพระนางอตุลสิริมหาราชเทวีเนี่ยก็เป็นมเหสีอีกองค์หนึ่งของพระเจ้าบุเรงนองอีกด้วยเช่นกันครับ พระเจ้าบุเรงนองเนี่ยก่อนขึ้นครองราชย์ก็มีสถานะเป็นแม่ทัพคนสำคัญของพระเจ้าตะเบงชเวตี้นะครับ พระนามของพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยออกเสียงตามสำเนียงพม่าว่าบยินนองครับมีความหมายว่าพระเชษฐาธิราชครับ มีพระนามเต็มว่าบยินนองจอทินนอยทาครับซึ่งไทยเนี่ยเรียกเพี้ยนเป็นบุเรงนองกยอดินนรธานะครับซึ่งแปลว่าพระเชษฐาธิราชผู้ทรงกฤษฎาภินิหารครับ โดยพระนามเนี่ยเชื่อว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยพระราชทานให้นะครับหลังจากพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยชนะศึกนองโยอันเป็นศึกไล่ตามกองทัพของพระเจ้าสการวุฒพีนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์มอญ ที่เสียกรุงหงสาวดีให้แก่พระเจ้าตะเบงชเวตี้ครับอันเป็นเกียรติประวัติที่เลื่องลือครั้งแรกๆของพระเจ้าบุเรงนองครับ มีพระนามต่างๆมากมายนะครับเช่น เชงพยูนีมยาตะเกงภาวะเชงเมงยาตะจีพยาซึ่งแปลว่าพระมหาธรรมราชาช้างเผือกหรือตาลพเนียเธอเจาะอันแปลว่าพระเจ้าชนะสิบทิศครับ เป็นฉายาที่พบในศิลาจารึกของชาวมอญนะครับและก็ชาวตะวันตกรู้จักพระองค์ท่านในพระนามบราจินโนโกครับ ที่ว่าสิบทิศเนี่ยหมายถึงทิศทั้งแปดตามความเชื่อทางพุทธศาสนานะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงทิศเบื้องบนคือสวงสวรรค์และก็ทิศเบื้องล่างคือเมืองบาดาลอีกด้วยนะครับรวมเป็นสิบทิศครับ พระเจ้าบุเรงนองเสด็จขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบสี่ นะครับ ด้วยการปราบดาภิเษกเพราะว่ามีกบฏเกิดขึ้นมากมายครับภายหลังจากการสิ้นพระชนของพระเจ้าตะเบงชเวตี้นะครับ พระเจ้าบุเรงนองเนี่ยนับเป็นกษัตริย์พม่าที่ทางพม่าเนี่ยนับว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่หนึ่งในสามพระองค์ครับด้วยความเป็นกษัตริย์นักรบอันเป็นที่ปรากฏพระเกียรติเลื่องลือครับ พงศาวดารมอญพม่าก็กล่าวยกย่องไว้ในทำนองเดียวกันนะครับว่าพระเจ้าฝรั่งมังตรีมีอานุภาพมากได้เป็นใหญ่ในประเทศทั้งสี่คือรามันประเทศพุกามสยามและลาวประเทศ รามันเรียกว่าตาลพเนียเธอเจาะซึ่งมีความหมายว่าพระเจ้าชนะสิบทิศ บทบาทของบุเรงนองทางด้านการรบเนี่ยใช่ว่าจะปรากฏต่อเมื่อสถาปนาเป็นกษัตริย์แล้วนะครับหากแต่ปรากฏมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตะเบงชเวตี้แหละครับ ในพงศาวดารพม่าเนี่ยบอกเอาไว้ว่านายทหารเอกของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็คือพระพี่เขยนามจเต็ดทรงเป็นกยอเฉ่งหรือว่ากระยอดินนรธาแม่ทัพนั้นได้ทรงยศเป็นบุเรงนองพระราชเชษฐาภาดาเป็นเครื่องหมายแห่งรัชทายาท บุเรงนองมีอำนาจในการบงการราชการต่างพระองค์แทบจะสิทธิ์ขาดทุกประการ บทบาทของการขยายพระราชอำนาจและพระราชอาณาเขตของบุเรงนองเนี่ยเกิดขึ้นตามลุ่มน้ำทั้งห้าครับเพราะเรื่องราวสาเหตุแห่งการเข้ายึดครองในลุ่มน้ำเหล่านั้นเนี่ยต่อเนื่องกันโดยตลอดครับ ลุ่มน้ำที่หนึ่งคือลุ่มแม่น้ำอิราวดีครับซึ่งได้แก่เมืองอังวะเมืองแปรและก็รัฐไทยใหญ่หรือว่ารัฐฉานหรือรัฐเงี้ยวทั้งหลายนะครับ สองคือลุ่มน้ำสโตงครับได้แก่เมืองหงสาวดีและก็เมืองตองอูครับ สามคือลุ่มน้ำสารวินก็ได้แก่เมืองมอตมะนะครับ สี่คือลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับได้แก่ล้านนาและก็กรุงศรีอยุธยาครับ ห้าก็คือลุ่มน้ำโขงครับได้แก่ล้านช้างหรือว่ากรุงศรีสัตนาคณหุตครับ เริ่มต้นที่บุเรงนองเนี่ยยึดเมืองตองอูครับ เมื่อพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยไม่สามารถเอาชนะอยุธยาได้ในปี สองพันเก้าสิบ เนี่ยก็กลับไปครับแล้วก็ไม่เอาใจใส่ในการปกครองบ้านเมือง พวกมอญก็เริ่มแสดงความกระด้างกระเดื่องครับหัวเมืองต่างๆภายในพระราชอาณาจักรก็ได้แยกตัวออกไปนะครับเช่นพระสิมทละและก็มอตมะครับทำให้บุเรงนองเนี่ยต้องยกทัพไปปราบครับ มีแต่ตองอูและก็แปรนะครับเท่านั้นที่ไม่มีการกบฏครับเพราะว่ามีพม่ามากกว่ามอญนั่นเองครับ เมื่อบุเรงนองออกจากหงสาวดีทางหงสาวดีก็ได้ปลงพระชนพระเจ้าหงสาวดีตะเบงชเวตี้ในปี สองพันเก้าสิบสาม นะครับ ผู้ที่ขึ้นครองเมืองต่อมาก็คือสมิงสอตุดครับ เมื่อบุเรงนองกลับมาจากการปราบปรามเมืองพระสิมเนี่ยก็เห็นว่ากำลังของตนเนี่ยยังน้อยครับคงจะหาทางยึดหงสาวดีคืนได้ยากครับจึงคิดไปตั้งตัวอยู่ที่ตองอูครับ ในพงศาวดารพม่ากล่าวเอาไว้นะครับว่าบุเรงนองจะเชื่อว่าตัวเองมีชื่อเสียงดีทั้งมีฤทธิ์ก็ยังไม่พ้นต้องชะงักอยู่หลายวัน แต่ขุนนางพม่าตะเลงและเงี้ยวผู้มีกำลังยังพากันนับถือความสามารถความกรุณาปราณีและบุญบารมีอยู่เป็นอันมาก มหายุวราชบุเรงนองจึงค่อยมีใจจะคิดการตั้งตนเป็นใหญ่ต่อไปได้ บุเรงนองรู้สึกตัวว่ามหาชนชาวตะเลงชาวหงสาวดีพากันเกลียดชังคิดจะทำร้ายอยู่จึงหวนคิดจะไปล่าสู่เมืองตองอู ตองอูนี่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำสะโตงนะครับได้ตั้งขึ้นมาก่อนที่จะเสียกรุงพุกามเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพั พันแปดร้อยยี่สิบสาม นะครับ และก็เริ่มมีความสำคัญครับ เมื่อพม่าถอยตัวลงมารวมกันเนี่ยตองอูเนี่ยอยู่ระหว่างลุ่มแม่น้ำอิระวดีและก็สารวินครับ เมื่อไปถึงเมืองตองอูเนี่ยศรีหสุซึ่งเป็นอนุชาของบุเรงนอง ซึ่งครองต่อจากบิดาบุเรงนองก็คือเมงเยศรีหตูนะครับ ไม่ยอมให้เข้าเมืองครับ บุเรงนองจึงต้องไปซุ่มเป็นกองโจรอยู่ที่ชายเขาครับ หมู่ข้าราชการพม่ารามันทั้งฝ่ายพลเรือนและก็เจ้าเมืองกรมการต่างๆก็ได้พาบริวารมาสมัครอาสาเข้ากับบุเรงนองมากขึ้นนะครับ เมื่อบุเรงนองเห็นว่ามีกำลังมากพอแล้วเนี่ยจึงยกทัพไปคุกคามเมืองตองอูครับ พระอนุชาเนี่ยก็คือศรีหสุก็ได้ยอมออกมาอ่อนน้อมนะครับ บุเรงนองก็ให้อภัยโทษครับ และก็โปรดให้ครองตองอูตามเดิมครับ จากนั้นบุเรงนองก็ไปยึดเมืองแปรครับ ในระหว่างที่บุเรงนองซ่องสุมกำลังอยู่ที่ชายเขาเมืองตองอูนะครับ ทางเมืองหงสาวดีก็ได้เกิดความแตกแยกกันระหว่างสมิงเตารามะกับสมิงสอตุดครับ สมิงเตารามะได้เข้ายึดบัลลังก์จากสมิงสอตุดขึ้นครองส่งพระนามว่าพระเจ้าชักคลีมินนะครับ หลังจากนั้นได้เข้ามายึดเมืองแปร ผู้ครองเมืองแปรระยะนั้นคือสลวุ่นเมงตราหรือว่าพระเจ้าสโดธรรมราชา ซึ่งเป็นพระอนุชาอีกคนของบุเรงนองครับ เมืองแปรเนี่ยได้ตั้งตัวเป็นอิสระภายหลังจากการสิ้นพระชนของพระเจ้าตะเบงชเวตี้นะครับ เมื่อพระเจ้าชักคลีมินเนี่ยมารุกราน สลวุ่นเมงตราเนี่ยได้หนีไปยังเมืองพระสิมครับ ซึ่งบุเรงนองเนี่ยได้ให้พระอนุชาก็คือมังสุระสิงคกะเนี่ยครองอยู่ครับ และก็ขอความช่วยเหลือมายังบุเรงนอง บุเรงนองก็จึงยกทัพไปยึดเมืองแปรกลับคืนมา และก็ให้สลวุ่นเนี่ยครองเมืองตามเดิมครับ พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ยกล่าวถึงเหตุการณ์ตอนนี้เอาไว้ว่าบุเรงนองเนี่ยได้ซ่องสุมผู้คนได้เป็นกำลังพอ ก็ยกไปตีเมืองแปร และก็ได้อาณาเขตขึ้นไปถึงเมืองพุกามครับ ส่วนทางพงศาวดารพม่าเนี่ยกล่าวเอาไว้ว่าเมื่อบุเรงนองได้ให้เมืองตองอูมาอ่อนน้อมได้แล้ว ก็ตกลงพระทัยจะไปเอาเมืองแปร ซึ่งอนุชาอีกองค์หนึ่งได้เป็นกษัตริย์ครองเมือง จนกระทั่งกรุงพุกามต่างก็มาอ่อนน้อม ก็สรุปได้ว่าการที่บุเรงนองได้ยกทัพไปยึดเมืองแปรกลับคืนมานะครับ อาจจะเพื่อช่วยพระอนุชาครับ กับต้องการได้เมืองแปรคืนมาจากพวกมอญด้วยครับ และมีผลทำให้ได้ขยายอาณาเขตถึงเมืองพุกามด้วยเลยครับ จากนั้นบุเรงนองก็กลับมายึดหงสาวดีกลับคืนครับ เมื่อเดือนธันวาคม สองพันเก้าสิบสี่ เนี่ย บุเรงนองได้ทำการต่อสู้กับกษัตริย์ตะเลง คือสมิงเตารามะนะครับ และก็สามารถยึดเมืองหงสาวดีคืนได้ครับ พระยาอนุชิตเนี่ยกล่าวถึงเหตุการณ์ตอนนี้เอาไว้ในพระเจ้าชนะสิบทิศนะครับว่าเมื่อบุเรงนองยึดเมืองแปรได้ก็เคลื่อนทัพสู่แคว้นพะโค หัวเมืองรายทางเนี่ยแสดงความอ่อนน้อมด้วย สมิงเตารามะเนี่ยได้หนีไปอาศัยที่เมืองมอตมะครับ บุเรงนองก็ให้มังสินทยานะครับยกทัพติดตามไปจับพระเจ้าชักคลีมินเนี่ยและยึดเมืองมอตมะได้ครับ บุเรงนองก็ได้ให้มังสินทยาเนี่ยครองมอตมะขึ้นกับพงศาวดีตามเดิมครับ พงศาวดารพม่าเนี่ยกล่าวว่าพระเจ้าชักคลีมินเนี่ยถูกจับสำเร็จโทษนะครับและบุเรงนองก็ได้ตั้งอนุชาองค์หนึ่งในเหล่าอนุชาต่างพระมารดาให้ไปเป็นกษัตริย์ครอบครองเมืองครับที่มอตมะ จากการยึดหงสาวดีเนี่ยทำให้มอตมะเนี่ยเข้ามาอยู่ในอำนาจได้อีกครั้งนะครับเมื่อมาถึงในช่วงนี้เนี่ยบุเรงนองก็สามารถยึดเมืองต่างๆเข้ามาไว้ในพระราชอำนาจได้ครับก็คือตองอูแปรหงสาวดีและก็มอตมะครับนั่นหมายถึงเมื่อปี สองพันเก้าสิบสาม เนี่ยบุเรงนองก็สามารถเข้าครอบครองอาณาเขตซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ไว้ได้ทั้งหมดครับและปี สองพันเก้าสิบแปด ก็ตามมาด้วยชัยชนะเหนือเมืองอังวะและก็ดินแดนทางตอนเหนือครับ บุเรงนองเนี่ยเมื่อยึดเมืองหงสาวดีและก็จัดการภายในเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็คิดที่จะยกทัพใหญ่ไปโจมตีกรุงอังวะครับเพราะระยะเนี้ยกษัตริย์ที่ครองอังวะเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอครับคือในสมัยของขุนเมืองแงนะครับซึ่งครองราชย์ได้สามปีก็สวรรคตโอรสก็ได้หันไปพึ่งบุเรงนองครับเจ้าเงี้ยวเมืองยางที่มาประกาศเป็นกษัตริย์แห่งเมืองสกายได้เข้ามาครองอังวะครับเมื่อ สองพันเก้าสิบห้า ทรงพระนามว่าพระเจ้านรบดีครับ พงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ยกล่าวเอาไว้ว่าบุเรงนองเนี่ยดำริที่จะมาตีกรุงศรีอยุธยานะครับแต่ว่าข้าราชบริพารเนี่ยคัดค้านว่าอยุธยาเป็นเมืองใหญ่ครับมีกำลังมากที่ตั้งชัยภูมิก็มั่นคงครับควรจะทำการปราบปรามหัวเมืองใกล้เคียงก่อนจะดีกว่าครับบุเรงนองก็เห็นด้วยครับจึงยกทัพไปตีอังวะซะก่อนครับ ปี สองพันเก้าสิบแปด เนี่ยบุเรงนองได้มุ่งไปตีอังวะครับโดยกองทัพบางส่วนเนี่ยขึ้นไปทางหุบเขาสะโตงไปยังเมืองแอมยินนะครับและบางส่วนก็เป็นทัพเรือครับไปทางแม่น้ำอิระวดี ทั้งนี้บุเรงนองได้ยึดเมืองสกายของเงี้ยวและใช้เป็นฐานทัพครับนัดหมายกับตองอูที่จะเข้าโจมตีอังวะ และบุเรงนองทราบว่าพวกพม่าอังวะเนี่ยไม่พอใจกษัตริย์เงี้ยวที่บุเรงนองยึดได้ครับก็เพราะพวกพม่าชาวอังวะนี่เปิดประตูรับครับเมื่อกองทัพของอังวะพ่ายแพ้เนี่ยกษัตริย์อังวะถูกส่งไปหงสาวดีนะครับบุเรงนองก็โปรดให้พระราชบุตรเขยเนี่ยครองอังวะนะครับทรงพระนามว่าพระเจ้าสโดเมงสอครับ การรวมรัฐไทยใหญ่เนี่ยซึ่งอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำอิระวดีตอนบนนะครับมีสาเหตุเบื้องหลังการรวมรัฐไทยใหญ่ในครั้งนั้นน่ะจากปี สองพันหนึ่งร้อย นะครับพระเจ้าทีบอเป็นผู้ปกครองเมืองครับทีบอนี่คนละพระองค์กับพระเจ้าสีป่อหรือทีบอในกษัตริย์คองบองในยุคท้ายนะครับอันนี้เป็นคนละคนกันครับแต่ว่าชื่อใกล้เคียงกัน พระเจ้าทีบอเนี่ยถึงแก่พิราลัยนะครับซึ่งเจ้าฟ้าทีบอองค์เนี้ยยอมอ่อนน้อมต่อบุเรงนองครับทำให้เจ้าเมืองเงี้ยวอื่นๆเนี่ยต่างไม่พอใจเมื่อถึงแก่พิราลัยเนี่ยพวกนี้ก็เตรียมกำลังที่จะชิงราชสมบัติไม่ให้อุนบองเลเนี่ยตกเป็นของหงสาวดีอีกครับ รัชทายาททีบอเนี่ยได้ขอความช่วยเหลือไปยังอังวะครับอังวะก็ขอความช่วยเหลือจากหงสาวดี บุเรงนองจึงคิดปราบพวกนี้ให้ราบคาบครับ พงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ยบอกว่าเมื่อบุเรงนองตีอังวะได้แล้วก็ยกไปตีหัวเมืองไทยใหญ่เพราะเหตุที่พวกไทยใหญ่มาช่วยอังวะ เมื่อส่งทหารไปรักษาเมืองอุนบองเลแล้วพระองค์ก็ได้เสด็จปราบหัวเมืองเงี้ยวทั้งหลายไว้ในอำนาจ พงศาวดารพม่านะครับบอกว่าพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยปราบหัวเมืองเงี้ยวทั้งปวงในเวิ้งแม่น้ำอิระวดีตอนบนครับ กระทั่งถึงเขาปัตตะกอยครับและได้กล่าวว่าเจ้าฟ้าเมืองค้องและก็เมืองยางอันเป็นเจ้าผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่ในหัวเมืองไทยใหญ่ทั้งสององค์เนี่ยมาอ่อนน้อมครับ และหลังจากนั้นบุเรงนองก็ยกทัพรุกรานลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาครับเริ่มที่การรุกรานเชียงใหม่ครับเมื่อบุเรงนองปราบรัฐไทยใหญ่ทั้งหลายได้แล้วเนี่ยมีพระราชปรารภนะครับว่าจะเสด็จไปที่แสนหวีหรือว่าเชียงใหม่ครับแม่ทัพนายกองได้เสนอความคิดเห็นนะครับว่าควรยกทัพไปปราบเชียงใหม่เพราะว่าพม่าได้รัฐไทยใหญ่ไว้ในอำนาจแล้วนะครับเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองใหญ่ครับมีพรมแดนติดกับหัวเมืองสำคัญนะครับอาจใช้ตั้งทัพเพื่อไปโจมตีเชียงรุ้งเชียงตุงรวมถึงอยุธยาได้ครับ โดยถือสาเหตุจากที่พระเจ้านครเชียงใหม่เนี่ยได้ช่วยเหลือเมืองนายต่อสู้กับบุเรงนองครับ พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ยกล่าวถึงเหตุการณ์ช่วงนี้เอาไว้นะครับว่า เจ้าเมืองนายเป็นญาติกับพระเจ้าเมกุติขอกองทัพเชียงใหม่ไปช่วย เมื่อบุเรงนองตีเมืองนายได้แล้วจึงยกเลยเข้ามาตีเชียงใหม่ เมกุติเห็นสู้ไม่ได้ก็ยอมอยู่ในอำนาจพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง ปี สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับบุเรงนองเนี่ยได้โปรดให้ทำสะพานข้ามแม่น้ำสารวินครับและก็มีชัยชนะเหนือเมืองเชียงใหม่ครับในพงศาวดารพม่าก็กล่าวถึงในทำนองเดียวกันนะครับก็คือทำสะพานเชือกข้ามแม่น้ำสารวินไปเหยียบชานนคร พระสารพระเจ้านครเชียงใหม่เห็นการจำเป็นต้องยอมจึงออกมาเฝ้าอ่อนน้อมถวายเมืองและถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาเป็นเมืองราชไมตรีและสัญญาว่าจะส่งสวย เมื่อได้เชียงใหม่แล้วก็มาถึงคราวของอยุธยานะครับ เมื่อบุเรงนองเนี่ยมีพระเกียรติยศมากมายครับแต่ก็ยังขาดเพียงช้างเผือกที่จะเข้ามาสู่พระราชบารมีครับและทราบว่าทางอยุธยาเนี่ยมีช้างเผือกเข้ามาสู่พระบารมีมากครับ จึงมีพระราชสารขอช้างเผือกเพื่อจะได้เป็นเหตุที่จะเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาครับ ความต้องการของบุเรงนองนั้นต้องการช้างสองเชือกครับสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ยทรงปฏิเสธนะครับเมื่อสิ้นฤดูฝนเนี่ยการรุกรานก็ได้เริ่มขึ้นในปี สองพันหนึ่งร้อยหก ครับ กองทัพพม่าได้ยกทัพข้ามแม่น้ำสะโตงไปยังเชียงใหม่ ระหว่างทางกำแพงเพชรสุโขทัยก็ได้ยอมอ่อนน้อมกับบุเรงนองนะครับ ปี สองพันหนึ่งร้อยหก บุเรงนองยกทัพข้ามแม่น้ำสารวินมาและก็สามารถเอาชนะกำแพงเพชรและสุโขทัยอย่างง่ายดายครับ และยังกล่าวว่าลูกเขยของกษัตริย์ไทยที่ครองที่พิษณุโลกก็มาอ่อนน้อมด้วยครับนั่นหมายถึงสมเด็จพระมหาธรรมราชานะครับ พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ยกล่าวว่า เมื่อสยามเนี่ยปฏิเสธเรื่องช้างเผือกพม่าก็ยกกองทัพมาทางตากครับและก็ตีหัวเมืองฝ่ายเหนือตัดกำลังที่จะส่งไปช่วยอยุธยาครับ การตีหัวเมืองฝ่ายเหนือของสยามโดยพม่าเนี่ยปรากฏในพงศาวดารพม่าดังนี้นะครับบอกว่าพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยหก พม่ายกทัพจากหงสาวดีไปยังเมืองตองอูใช้เป็นที่ประชุมพล ยกไปทางเมืองมอตมะไปทางด่านเมืองกำแพงเพชรซึ่งพยายามจะต่อสู้แต่รีพลมีน้อยพม่าก็ตีเอาเมืองได้โดยไม่ต้องรบเท่าไหร่นัก และเมื่อไปถึงเมืองสุโขทัยก็ยกกองทัพออกมาต่อยุทธด้วยที่ศึกนอกเมืองแต่ก็ต้องล่าถอยเข้ารักษาเมืองพม่าก็ปล้นเอาเมืองได้ ส่วนทางเมืองพิษณุโลกเนี่ยพระมหาอุปราชผู้ครองเมืองพิษณุโลกตั้งป้องกันเมืองเตรียมต่อสู้แข็งแรงพม่าเข้าปล้นจับได้พระมหาธรรมราชา เจ้าเมืองสวรรคโลกไม่สู้รบกลับพาของถวายมาต้อนรับกองทัพพระเจ้ากยอดินนรธา พม่าก็ตั้งมั่นที่สวรรคโลก ก็เห็นได้นะครับว่าหัวเมืองฝ่ายเหนือของไทยเนี่ยมีแต่สวรรคโลกเพียงเมืองเดียวครับที่ยอมอ่อนน้อมแต่โดยดีโดยไม่รบครับ ผลของสงครามระหว่างสยามกับพม่าในครั้งนั้นเนี่ยพระเจ้าชนะสิบทิศของพระยาอนุชิตได้บันทึกเอาไว้นะครับว่าพระมหาจักรพรรดิเนี่ยยอมมาอ่อนน้อม และจะส่งส่วยช้างปีละสามร้อยเชือกครับเงินสามร้อยช่างและส่งตัวพระยาจักรีพระสุนทรสงครามกับช้างพลายเผือกสี่เชือกให้ครับ ในพงศาวดารพม่าเนี่ยปรากฏอย่างนี้ครับบอกว่าราชบรรณาการซึ่งกรุงศรีอยุธยาจะต้องส่งประจำปีนั้นกำหนดช้างสามสิบเชือกเงินสามร้อยช่างพม่าหนึ่งช่างพม่าก็เท่ากับร้อยบาทนะครับแล้วก็เงินภาษีปากเรือที่ท่าเรือเมืองตะนาวศรีด้วย พระเจ้าหงสาวดีเนี่ยขอช้างเผือกไปแล้วเว้นสี่ปีก็เกิดศึกหงสาวดีตีสยามอีกนะครับในปี สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับซึ่งสืบเนื่องมาจากสงครามคราวก่อนนะครับ เพราะพระเจ้าหงสาวดีเนี่ยยังไม่ได้สยามเป็นเมืองขึ้นครับจึงพยายามจะทำให้สยามเนี่ยแตกออกเป็นสองพวกครับโดยใช้อุบายยกย่องพระมหาธรรมราชาให้มีอำนาจขึ้นทางภาคเหนือครับ สาเหตุของสงครามอาจจะเนื่องมาจากกรณีที่พระมหินเนี่ยไม่พอใจพระมหาธรรมราชาครับจึงคิดจะกำจัดซะโดยชักชวนไปยังพระชัยเชษฐาให้ยกทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตเนี่ยมาตีเมืองพิษณุโลกครับและทางอยุธยาก็จะทำทีว่ายกทัพไปช่วยครับและก็จะจับพระมหาธรรมราชา เพราะว่าพระชัยเชษฐานั้นก็ส่งแค้นพระมหาธรรมราชาครับเรื่องพระนางเทพกษัตรีครับจึงยกทัพมาทำทีจะตีกรุงศรีอยุธยานะครับทำให้คนทั้งหลายเข้าใจว่าจะตีพิษณุโลกก่อนครับเพราะเป็นเมืองหน้าด่านทางเหนือครับ พระมหาธรรมราชาได้ขอความช่วยเหลือจากอยุธยาครับรวมทั้งขอกำลังจากหงสาวดีให้มาช่วยอีกด้วยครับ แผนการของพระมหินก็ล้มเหลวครับเพราะว่าพระยาศรีหราชเดโชชัยเนี่ยทรยศครับนำความไปกราบทูลพระมหาธรรมราชาถึงแผนการที่พระมหินเนี่ยคิดว่าทางหงสาวดีเนี่ยคงจะยกทัพมาตีอยุธยาอย่างแน่นอนนะครับและแล้วพระเจ้าหงสาวดีก็ให้เกณฑ์กองทัพพม่ารามันไทยใหญ่กระแส และลื้อลาวล้านนาไทยทุกหัวเมืองครับรวมกันมารบกรุงพระนครศรีอยุธยาครับ ศึกครั้งนี้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเอาพระนครเป็นที่มั่นต่อสู้ข้าศึกนะครับ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าหัวเมืองทางภาคเหนือนี้เป็นกบฏไปเข้าข้างข้าศึกเสียหมดนะครับซึ่งยุทธวิธีการต่อสู้ข้าศึกของอยุธยาคราวนี้ปรากฏในพงศาวดารพม่าแบบนี้ครับบอกว่าพระเจ้ากรุงสยามเมื่อทรงทราบว่ากองทัพใหญ่ก็ไม่กล้าแต่งทัพออกไปสกัดข้าศึกพ้นพระนครไปเหมือนครั้งก่อน เป็นแต่ให้กวาดคนและเสบียงอาหารเข้าพระนครตระเตรียมทหารและปืนใหญ่ขึ้นมาประจำหน้าที่ป้อมปราการเชิงเทิน พม่าในยึดอยุธยาได้ในปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ครับเมื่อยึดได้แล้วก็ได้ให้พระมหาธรรมราชาเจ้าเมืองพิษณุโลกเนี่ยครองราชสมบัติกรุงพระนครศรีอยุธยาต่อมาครับ จากนั้นบุเรงนองก็รุกรานลุ่มแม่น้ำโขงครับด้วยการโจมตีกรุงศรีสัตนาคณหุตครับ เมื่อกรุงศรีอยุธยาสงบศึกกับพม่าแล้วนะครับบุเรงนองก็ได้หันไปโจมตีเวียงจันทร์ครับและก็ยึดได้ครับพระเจ้าชัยเชษฐานะครับเจ้าเมืองศรีสัตนาคณหุตเนี่ยได้หลบอยู่ในป่าครับแต่งทัพแบบกองโจรคอยซุ่มโจมตีพม่าให้พม่าขัดสนเสบียงอาหารจนต้องเลิกทัพกลับไปนะครับ โดยพม่าเนี่ยนำพระอนุชาและก็พระมเหสีของพระเจ้าชัยเชษฐาไปด้วยนะครับ ปี สองพันหนึ่งร้อยหก เนี่ยพระเจ้าชัยเชษฐาแห่งศรีสัตนาคณหุตได้ทำสัมพันธไมตรีกับกรุงศรีอยุธยาครับและก็ได้ย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางมาที่เวียงจันทร์ครับเพื่อรักษาไมตรีอันดีกับสยามเพื่อหลีกเลี่ยงพม่าครับ ซึ่งพอตีไม่ได้เนี่ยบุเรงนองก็ได้ตั้งปณิธานว่าจะเสด็จไปปราบเมืองล้านช้างให้ได้ครับ กระทั่งวันศุกร์เดือนสิบสองเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็เสด็จออกจากพระมหานครศรีอยุธยานะครับ ขึ้นไปทางเมืองพิษณุโลกเดินทางไปในทิศอีสานและก็ตั้งค่ายทหารที่ฝั่งขวาแม่น้ำโขงครับตรงข้ามเวียงจันทร์โปรดให้ต่อเรือขนานเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงครับทำให้พระศรีชิตเนี่ยทิ้งพระนครเข้าป่าได้ทันครับ และในพศสองพันหนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยบุเรงนองก็ยกทัพกลับพงศาวดีครับโดยที่ยึดกรุงศรีสัตนาคณหุตไม่ได้เช่นเดิมครับ ประวัติศาสตร์เอเชียอาคเนย์นะครับโดย บี อาร์ เพิร์นเนี่ยบอกว่าพม่าในรัชสมัยพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยมีเมืองขึ้นมากครับโดยปกครองเมืองพะโคซึ่งเป็นดินแดนมอญโดยตรงเนี่ยส่วนเมืองขึ้นอื่นๆเช่นแปรตองอูอังวะเชียงใหม่ บุเรงนองก็ส่งญาติหรือคนที่ไว้ใจไปปกครองครับสำหรับล้านช้างนั้นบุเรงนองพยายามโจมตีหลายครั้งครับได้เมืองแต่จับพระชัยเชษฐาไม่ได้ครับและทหารก็อ่อนเพลียเบื่อหน่ายจากการรบครับ ที่หงสาวดีเนี่ยพระราชวังของพระองค์เนี่ยมีชื่อว่ากัมโพธานีนะครับนับว่าเป็นพระราชวังที่ใหญ่โตสมพระเกียรติครับสร้างในปี สองพันหนึ่งร้อยเก้า ปีที่ สิบห้า ของการครองราชย์ของพระองค์นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่บุเรงนองเรืองอำนาจสูงสุดครับ พระองค์ตัดสินพระทัยเผาพระราชวังเก่าไปนะครับเนื่องจากมีการกบฏครับ พระราชวังกัมโพธานีเนี่ยสร้างขึ้นโดยใช้แรงงานจากประเทศราชต่างๆนะครับพระองค์ก็โปรดให้ใช้ชื่อประตูต่างๆตามชื่อของแรงงานประเทศราชที่สร้างครับเช่นประตูทางตอนเหนือปรากฏชื่อว่าประตูโยเดียนะครับหรือว่าประตูอยุธยาครับประตูตอนใต้ชื่อประตูเชียงใหม่เป็นต้นครับ พระเจ้าบุเรงนองเนี่ยสวรรคตในปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับโดยพระอาการประชวรครับขณะยกทัพไปตียะไข่ครับ ปัจจุบันเนี่ยพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์มีอยู่ในที่ต่างๆมากมายหลายที่นะครับโดยเฉพาะในประเทศพม่าครับ โดยพระราชประวัติอันพิสดารและก็น่าสนใจนี่เองครับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์พม่าช่วงนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้นักเขียนชาวไทยก็คือยาขอบหรือในโชติแพร่พันธ์เนี่ยได้หยิบยกขึ้นมาแต่งนะครับเป็นนิยายจากเรื่องพงศาวดารชื่อดังก็คือเรื่องผู้ชนะสิบทิศครับ และด้วยเหตุนี้ครับยาขอบก็จึงกลายเป็นแกะดำแล้วก็ถูกโจมตีว่าเขียนเรื่องโดยไม่มีหลักอ้างอิง ยาขอบก็ไม่ได้อีนังขังขอบเลยครับกับเรื่องดังกล่าวแล้วก็อธิบายกลับไปอย่างมีชั้นเชิงนะครับว่า ท่านผู้อ่านคนใดอยากได้ความรู้ทางพงศาวดารก็ย่อมจะศึกษาได้จากพงศาวดารจริงๆอยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่ข้าพเจ้ากล้ารับรองว่าเป็นพงศาวดารที่ถูกต้องอยู่ในผู้ชนะสิบทิศ ข้าพเจ้าเขียนขึ้นด้วยอารมณ์ฝัน ผู้ชนะสิบทิศถูกปลอมขึ้นจนดูประหนึ่งเป็นพงศาวดารด้วยอารมณ์ฝันเท่านั้น เรื่องผู้ชนะสิบทิศซึ่งเป็นนวนิยายของยาขอบเนี่ยสร้างความเข้าใจซึ่งก็ต้องบอกตรงๆครับว่าหลายท่านอ่านแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดจริงๆแล้วมันเป็นนิยายเลยนะครับ มีส่วนของความเป็นจริงอยู่ไม่มากนักหรอกครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าแล้วนวนิยายของสยามซึ่งเคยคิดว่าพม่าเนี่ยเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งเนี่ยจะเขียนเรื่องโดยใช้ตัวเอกเป็นนักรบชาวพม่าได้ยังไงเรื่องนี้น่าคิดนะครับแล้วก็ผมจะไปหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังในตอนถัดไปก็แล้วกันนะครับผมอยากรู้จริงๆครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราอ่านนวนิยายจนเราชินว่ามันเป็นเรื่องเหมือนจะเป็นเรื่องจริงไปแล้วแต่จริงๆไม่ใช่เพราะมันเป็นนวนิยายนะครับก็อยากรู้ที่มาที่ไปของนวนิยายของยาขอบคือเรื่องผู้ชนะสิบทิศนี้ว่ามันเป็นยังไงแต่วันนี้สิบทิศที่ว่าของพระเจ้าบุเรงนองที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ตามพงศาวดารนะคือที่ไหนบ้างเนี่ยผมก็เอามารวบรวมเล่าให้ฟังอย่างที่ว่ามาก็แล้วกันนะครับส่วนเรื่องในวรรณคดีจะเป็นยังไงเอาไว้ตอนหน้าเดี๋ยวผมมาต่อเนื่องให้ฟังอีกสักตอนก็แล้วกันครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับ ผมแนบช่องทางการติดต่อกับคนติดเล่าในช่องทางต่างๆ ไว้ทางกล่องข้อความด้านใต้ของคลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณในข้อมูลแล้วก็ความคิดเห็นในกล่องข้อความทั้งหลายที่ได้กรุณาส่งมานะครับ ผมอ่านทุกข้อความครับ แล้วก็จะพยายามตอบไปได้ทุกข้อความเช่นกันนะครับ รวมไปถึงภาพในแต่ละตอนนะครับ ผมโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage แล้วนะครับ ตามไปชมแล้วก็ใช้เป็นพื้นที่สนทนากันที่นั่นได้ต่อไปนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ